คลิปนี้มาสอนคิดสูตร3ตัวโต๊ดลาวพัฒนานะครับงวดวันที่ 31 มกราคม 68 นะครับเรามาดูสถิติกันก่อนนะครับให้ใช้4ตัวแรกนะครับ3 4 5 6นะครับก็สูตรที่2นะครับสูตรที่3มีทั้งหมด3สูตรนะครับเลขที่ออกก็คือ944นะครับเข้า3ตัวโต๊ดนะครับงวดต่อมาออก086นะครับ นี่นะครับ4ตัวแรกนะครับเข้าเลข0นะครับสูตรที่2เข้าเลข8นะครับสูตรที่3เข้าเลข6นะครับ ออก086งวดต่อมาออก361นะครับ4ตัวแรกมีเลข1นะครับสูตรที่2มีเลข6ที่3มีเลข1ก็ออก361นะครับงวดต่อมาออก205นะครับ4ตัวแรก3 4 5 6มีเลข5นะครับ2มีเลข0นะครับที่3มีเลข5นะครับออก205นะครับงวดต่อมา524ตัวแรกมาหมดเลยนะครับ524สูตรที่2มาเลข2สูตรที่3มาเลข4นะครับออก524งวดต่อมางวดล่าสุด970นะครับ4ตัวแรก5 6 7 8เข้าเลข7นะครับสูตรที่2ก็เข้าเลข7นะครับสูตรที่3เข้าเลข9นะครับไปออกล่าง79นะครับ ต่อมานะครับงวดวันที่31มกรานะครับให้ใช้4ตัวแรกนะครับ9012นะครับ และก็สูตรที่2 3กับ6นะครับที่3 8กับ1นะครับ จับเป็น3ตัวโต๊ดนะครับ ใครที่จับไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะจับชุดให้นะครับท้ายคลิปนะครับและก็จะสอนทั้ง3สูตรนี้นะครับ เพื่อจับเป็น3ตัวโต๊ดนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจนะครับคลิปนี้เรากลับมาพบแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่31มกราคม68นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันนะครับไปครับ เรามาเริ่มที่สูตรแรกนะครับ เป็นสูตรเดิมสูตรเก่านะครับเป็นเด่น7ตัวมาครบ4ตัวนะครับผมจะใช้แค่4ตัวนะครับในการจับชุดในงวดนี้นะครับให้ดูลูกศรนะครับวิธีคิดสูตร ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนำมาตั้งเลยนะครับเพราะว่ามันบวก0นะครับ9บวก0ก็ได้9เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บวก1ก็เป็น10นะครับก็เอาเลข0มาตั้งนะครับบวก1นะครับบวก1นะครับเป็น2นะครับ9 0 1 2นะครับแล้วก็บวก3ต่อนะครับเป็น5นะครับ5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับ อันนี้คือเด่น7ตัวมาครบ4ตัวแต่ว่างวดที่แล้ว เข้าแค่ตัวเดียวนะครับวันนี้ก็เลยมาปรับเปลี่ยนวิธีนะครับ น่าจะจับเป็น3ตัวโต้ได้นะครับจากการสังเกตนะครับ4ตัวแรกมันชอบมานะครับวันนี้9012นะครับ ทีนี้ไปต่อสูตรที่2เลยนะครับ สังเกตลูกศรนะครับสังเกตลูกศร ให้ใช้หลักพันนะครับเลข7นะครับ อันนี้คือสูตรที่2เรามาบวกกันเลยนะครับ เรามาตั้งบวกเลยนะครับ เลข7นะครับ บวกเลขคงที่นะครับเลข6นะครับ เท่ากับ เลข6เปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะครับ มาบวกกันเลยนะครับ7บวก6เท่ากับ13นะครับนำเลข3หลักหน่วยนะครับมาใช้นะครับแล้วก็บวก3อีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้เลข6นะครับ สูตรที่2เด่น3กับ6นะครับทีนี้ไปสูตรที่3นะครับไปต่อสูตรที่3สังเกตลูกศรเช่นเคยนะครับ ก็ใช้หลักพันตัวเดิมนะครับ ใช้หลักพันตัวเดิม เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับให้นำหลักพันมาตั้งเลยนะครับ แล้วก็บวก1นะครับ เท่ากับ เลขคงที่เป็นสีแดงนะครับ7บวก1เท่ากับ8นะครับ8บวก3นะครับเท่ากับ11นะครับให้นำหลักหน่วยมาใช้นะครับก็คือเลข1นะครับ สรุปแล้วสูตรที่3นะครับเด่น8กับ1นะครับสูตรที่2เด่น3กับ6สูตรแรกผมจะใช้4ตัวแรกนะครับ9 0 1 2นะครับ ในการจับชุดนะครับถ้าท่านใดที่รอสูตรโปรแกรม 1,000 สูตรกับ 30,000 สูตรเรามาดูกันนะครับว่างวดนี้มันได้เลขอะไรนะครับขวามือด้านบนนะครับอันนี้คือ 1,000 สูตรนะครับเด่น8 7 0 5งวดที่แล้วมาครบ4ตัวเลยนะครับส่วนด้านล่างอันนี้คือ 30,000 สูตร เด่น8 1 0 2 9งวดที่แล้วหลุดหมดเลยนะครับ ส่วนในงวดนี้นะครับมันชนเลข8กับเลข0นะครับทีนี้มาเทียบดูสูตรที่1นะครับ4ตัวแรกนะครับ9012นะครับมันชนเลข0นะครับ วันนี้เลข0น่าจะมานะครับ มาจับกับ2สูตรนี้นะครับอันนี้สูตรที่2 3กับ6อันนี้สูตรที่3 8กับ1จับเป็น3ตัวโต๊ดนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับทุกคนก็ลองพิจารณาดูจาก3ตัวโต๊ดที่ผมจับให้นะครับ นี่นะครับ ลาวพัฒนา31มกราคม68นะครับ นี่ผมใช้แค่นี้นะครับ ผมใช้4ตัวแรกของสูตรที่1นะครับ0129นะครับแล้วก็สูตรที่2 3กับ6นะครับสูตรที่3 1กับ8นะครับ นี่ตัวเลขสีแดงๆนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับ รวมทั้งหมด25ชุดนะครับ ได้แก่013 016 038 068 113 116 123 126 133 134ต่อมาก็135 136 137 138 139 146 156 166 167 168ต่อด้วย169 238 268 389 689ทั้งหมดนี้คือ3ตัวโต๊ดนะครับไม่ใช่3ตัวตรงนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับ ตัวเลขสีแดงๆที่ผมคลุมไว้นี่นะครับ25ชุดนะครับรวมทั้งหมด25ชุด ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สูตรโปรแกรมมันชน8กับ0นะครับทีนี้มาชน4ตัวแรกนะครับของสูตรแรก0129นะครับ ซึ่งมันชนเลข0อยู่ตัวเดียวนะครับ ฉะนั้นผมก็เลือกเลข0นะครับชุดไหนที่ติดเลข0 013 016 038 068นะครับมีอยู่4ชุดนะครับ ที่ติดเลข0คุณก็เน้น4ชุดนี้นะครับ ส่วนชุดที่เหลือก็ทำเป็นชุดรองไปนะครับก็ให้เน้นที่มีเลข0นะครับ หรือยังไงก็ลองพิจารณากันดูเองนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นก็ได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ